สวัสดีครับ อยู่กับผมช่างเขียวสายแตกเหมือนเดิมพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้น้องมุกจะซ่อมรถ เห็นว่ารถเสียนะครับ เดี๋ยวไปดูก่อน เป็นไรบ่
ไอ้บ้าน
<laughs> นี่ครับ โอ้ตกแก้วหลายเลย เอา เดี๋ยวมาดู เจมุกซ่อมรถก่อน ไฟเลี้ยวไม่ติด เอาคือบอกเขาโฮม
โอ้รถเมียอยู่เนาะ
นี่โฮมอ๋อ เปิดประตูเปิดประตู ถามเจมุก เอา เอาประตูก็เปิดอีกน้อยแท้
โอ้ยมันมันมันบริษัทน้ำลายมันเลยมันเลยมามืน
อืม นี่ครับ คนก็เก่งครับรถกระสอมเองโอ้ยมาเก่ง
ไม่ ไม่
ขาดเลยนะ ฟิวขาดครับพี่น้อง
แห้งแห้ง
ไปนั่งไหนบ่นี่
ได้โอ้ยการงานพี่อัพ
ขอขี่รถเล่นเที่ยวนึง
พี่อัพบ่หันเมียงูว่าเขาดาวพอมูกับมั่ง
เป็นอย่าง
พี่พี่
เอาครับ
ขอสติกเกอร์หน่อย
โอ้ยเบิดแล้วเขาแก้วไม่บ่หันเบิดแล้ว
เขาเอาไปหมดแล้วโอ้ เอฟ ซี หลายเลยนี่
เขาแก้ก็มาขอเฮียนเนี่ย
ต้องซื้อรถดำก่อนพี่ถึงจะให้ นี่ครับ
ชอบอีกอะ
มันช็อตบ่ตัว ขาดเลยบ่
หมดเลย ให้ได้เปิดไฟเดียว ยังวะ
ช็อตตรงไหนหรือเปล่าเนี่ย
ผู้นั้นหาว่าสายมันถอดกันบ่หากับบ่เห็นให้ให้ให้คนในทีมงานหาให้
บ่
เบิด มือนั้นใส่ฟิวไปสองตัวแลนได้มือสองมือ
นี่มันแม่นมันขาดบ่เนี่ยมันช็อตบ่
ผู้นั้นใส่ไปมันก็ช็อต ใส่ปุ๊บเปิดไฟเดียวปุ๊บตัก ใหม่เลยคือเขา เอาเอาฝากเอาเอฟซีเอาไป
เอา ไม่ต้องเอานี่เอานี่ไป
โอ้นี่เด้แม่รถพี่บ่นั่น
แมน
อ๋อ
เขาจะเขาจะลงงานไงบ่นี่ตัว
ก่อน
ฮะ
ไว้ดูคลิปแก
ให้ได้เข้ามาสิกลับบ้าน
รับแรกนี่แหละผู้ใดบอก
เฮ้ยเป็นหยังคือถอดใจเลยเถอะ
ผู้ใดถอดใจไปแต่โต้รถจอดไปนี่รถรถจอดไปบ่
อ๋อ
กันเกิดพี่ว่าสิบ่กลับมันบอกว่ามันอยากให้กลับ
อ๋อว่าอยู่ บ่ เสียข้ามว่า
ชอบอีกละ เนี่ยไหมเลย
สายขาด ยกดำเบิงยกดำเบิง
มาสาม มาสามตัวแล้ว
รีกาแฟ
ยาก
สิไปเลยนะ
มาจากไหน
เอา ยกดำเบิงก่อน
ชอบสามตัวแล้ว โมเมนต์เนี่ยแล้วเนาะฟิวสองสาม
น่าจะช็อตครับ เรามาดูกัน สายน่าจะช็อตครับ ดูฝั่งนี้
ว่าสายมาอ่ะเดี๋ยว
ฮะ
เหยียบน้ำ ว่าสายมันกับโบราณที่ชอบนะ
แม่นบ่ น่าจะช็อตนะพี่น้อง
ตั้งมือนั้นกับบ่ช็อตได้ล่ะ
อ๋อมันขาดดูบ่
มันเป็นไอ้ฟิวอะไอ้แต่อันไหมแต่น้ำฟิวเลย เห็นว่าสายหันสองโตสามโต
มันห่อนบ่ตัว
ขาดเบิด
มันห่อนนะ
อีกแล้ว สติ๊กเกอร์อีกแล้ว สายมันที่ว่าสายมันช็อตกันบ่
ไหน มีหมูขามันซ้อนมันซ้อนหูคันซี่นี่แหละ แต่มันกับบ่ถูเลยล่ะ น่าจะมีที่ช็อตนะครับ
ฟิวใส่ไปช็อตแต่อันเดียวเลยตัวนี้
ฮะ
ปัญหาตกเป็นตัวเดียวๆนี่ที่มันนั้นก็เป็นตัวนี้ล่ะ
หรือมัน
คือตัวเดียวๆนี่
ที่ช็อตบังอื่นหรือเปล่า
แต่มือนั้นหาเบิร์ดคันแต่เด้บ่มีหมองไฟบ่มีหมองไฟช็อตกัน
บ่ อ๋อ
ก็เลยใส่ฟิวเปลี่ยนฟิวแล้วก็เรียน มันนี่ก็เปลี่ยนอีก มันนี่เปลี่ยนสองอันก็ช็อตทั้งสอง
เฮ็ดจะได้ปะนี่ ไปอู
ใส่อีกก็สิบ่ช็อตอีก
นั่นแล้วพี่กับบ่แม่นสร้างพี่สร้างปลายางเนาะ ขันยางหัวพี่เฮ็ดได้อยู่
ตั้งตั้งใส่บางอีกก่อน มันเป็นเดียวที่เขาตั้งด่ากันขนาดนี้
คนยังสู้แต่เยอะที่ใส่ฟิวอยู่ไหม โอ้ รถแอร์ก็เย็นเงินก็หลาย
โอ้ยติ๊กเกอร์กับติ๊กเกอร์จะแม่นขายสโก้ ขายล่ะพูดน้อยแล้วเนี่ย
เจมุก
โอ้ยเนาะ
ขาดป่ะนั่น
เอาไปเห็นยัง เอาเบียร์มาแดกเลยคอยขอหักก็คอยร้ายหรอ
<laughs> นี่ครับน้องมุกโมโหแล้ว
สามขวดสองเพนนะมา
เอาสติกเกอร์มาแลกเบียร์แล้วบัดทีนี้
เอ๊ะ หาขอสีจากไหนเนี่ย
อ๋อบ่เปิดบ่ดับแม่นบ่
บอถ้าเปิดปุ๊บมันสิช็อตเลย
เปิดบ่
อย่าเพิ่ง
เอา
ให้มันไหนมันอารมณ์ดีก่อน มันหัวหลอน
หืมจักแมนบ่แมนให้มันอารมณ์ดีก่อน
เอาก็เบิ่งล่ะใส่ไป
ไฟใส่มันเสียอารมณ์ดีบ่หาอะไร
ก็
ไฟมันก็ฮ้อนแล้วเนาะ
ใส่ไปมันก็ช็อตอีกแล้ว ไม่ได้กับวันมา เปิดเบิ้ง
ทางไหนก็ได้บ่ เฮ้ย เฮ้ย
นั่นช็อตเรียบร้อย
จอดฟังพี่
แต่ตอนแรกเขาเปิดเขาเปิดตัวนี้เขาเปิดไฟขอทางเห็นมันช็อตเขาไปความทาง
โห ช็อตฟังพี่
ยังช็อตวะ
ช็อตทางขวา
มื่อนั้นก็ข้างหัวนั่นแหละหมุดหาแต่มันหาบ่เห็น
สายนะ
อืมหาของช็อตบ่เห็น
ใส่ แล้วใส่ฟิวไปใส่ฟิวมาได้เลย
แต่เปลี่ยนฟิวสองโตมันก็ ขี่ได้สองสามหมื่นบัดนี้อันนี้เปลี่ยนสามโตต่อได้ <laughs> อัน
สี่นี่สี่ตัวที่สี่นี่
วะ อะไรวะ
ไปลานเลยเพราะความปลอดภัย ข้างไหน
สามขวดถ้าไม่ได้เบียร์ติ๊กเกอร์มาคืนนะ สามขวดเด้ตอนแรกไม่ได้สามขวดไม่ได้เด้
โอ้พี่มาสิขอสิบแผ่นประกาศขอเหรอปะที่นี่
สองแผ่นสามขวดเด้อ
มกพี่มาสิขอสิบแผ่นประกาศพอเหรอมันนี่มีเงินให้
โอ้ ช็อตอีกแล้ว
จังจังเอ็มน่ะจังเอ็ม มุกใส่หลายกว่านี้บ่ได้บ่สามสิบ มีบ่
มีแต่ตัวนี้เนี่ย สิเบิร์ดเหรอ <laughs> ซื้อมาไว้
มี มีสายไฟเก่าบ่
เอาไปอย่าง
พันเก่าใส่เลยวะลองเบิ่ง
ยังบ่อีหละ
อุ้ยเหลืออันเดียวเองยังอีก
ติ๊กเกอร์แหม่
โอ้เบิร์ดแล้ว
ห่วยว่าแต่ยัง
<laughs> มี สายไฟมาสายไฟมาพัน
ยังจะได้เอา มาหมู่บ้านนี้หกสิบแผ่นหมู่ไปอยู่เฮ็ดมา ไปแต่แต่แต่ทางเขาหมู่บ้านจะสุดหมู่บ้าน ถ้าจะได้สายไฟพันจะได้
สีฟันฟิวนะพันฟิวเบิ่ง สายมีสายไฟไหม มีสายไฟพันฟิวไหมหรือมีฟิวสามสิบแอมป์ไหม
มีครับ
ฟิวมีไหม เออฟิวสามสิบแอมป์มันก็ได้ ไฟเลี้ยวมันขาดบ่อยมันร้อนโม่
ใส่ร้อยไหนไหนจะขอใส่ร้อยฟิวเลย
<laughs> ใส่ร้อยเลยวะ
ใส่ร้อยเลยไม่ขาด
นี่ครับรถเสียคราม ดูแลกันดีครับทีมงานนี้พี่น้อง ต้องเอาฟิวจากเสียคราม
เอาไว้เลย
โอเคเขามีสามสิบแอมป์ เดี๋ยวลองใส่สามสิบแอมป์ดูก่อน จะขาดไหม นี่ครับ สามสิบ มึงลองเบิ่ง
อันนี้สามสิบบอก
แมน
อ่ะลองฟังสายก่อนดีกว่าพอมีแฮง คือเก่า
ฮะ
ปกติ เบิ่งเบิ่งเบิ่งมันใหม่บ่
ช็อตแน่นอนเลยมึง เอ้า บ่
ก็เป็นหยัง
จะให้เขามาดูบ้าง
ขาดได้เหรอ
ให้เขามาดูไหมล่ะ
เอ้า
นะ
ยังไง
ก็ติด
ไม่ติด
หมอดสองครั้งเลยวะเนี่ยเป็นสองครั้งเลย หมดติดแต่กันเลยวะเนี่ย
นี่กันเนี่ยเป็นช่วงมาต้องอยู่นี่
งานเขา
เดี๋ยวต้องวันในมึงเยอะ
จากขานึงสองขา
หายหมดเลยวันนี้พี่น้อง
หายหมดเลยวันนี้ไปไม่ได้มาแล้วมาแล้ว
ให้มาดูให้ไป
แต่ฝั่งขวาไม่มา
เอาไปนายไปเบิ่ง
บ่มี
ไปเบิ่งมาเบิ่งบ่ล่ะ เออเออเดี๋ยวคนจะเบิ่งเนี่ยไม่ได้
อ๋อพ่นบ่
ให้คนที่ต้องไปให้แหละมาดูก่อนแป๊บนึง
เห็นบ่ อันพ่อพ่อพ่อเบิ่งเด้อเปิดฟังขวาเออเปิดฟังซ้ายติ๊กติ๊กติ๊กพ่อมาฟังขวาเต็กปุ๊บหาย
เดี๋ยวถ่าสร้างเพื่อนก็ได้
ช็อตฟังขวานี่เพราะว่าช็อตฟังเดียว
ดำ จนบนดำนี่
พ่นอยู่บ่
คนดูไม่รู้ละ
อ๋ออยู่พอดี
บ่แน่มาอย่างเงี้ย
อ๋อพอดีแหละเดี๋ยว
ใกล้บอกอ่ะ
ไปถ่ายอยู่บ่อก็ได้มั้ง
อะไรอะไรได้บ่
ได้ไปบ่อได้อยู่มั้งเบิ้งรถเอา
ได้ถ่ายอยู่อีกเด้อ
ทางนี้แหละ
อืมเดี๋ยวรอนี่แหละ
อยู่ไหน
ฝุ่น
รอนี่แหละ
เราอยู่นี่พ้นก็ต้องไป
ครับ เดี๋ยวรอช่างแป๊บหนึ่งครับ
มันฝุ่นมันฝุ่น
ดีแล้วบอก ดีแล้ว
หายไปเลย ไม่หายอืมไม่ไม่ขาดแต่หายเนื้อพ่นมา ช่างพลเหรอรู้จักไหม ช่างพลบ้านคอนแตกดิ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายเดี๋ยวรอช่างครับ